สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube นพนันต์ทีวีเป็นตอนที่ 8สำหรับการดูดวงด้วยไพ่ป๊อกนะวันนี้จะใช้ไพ่ป๊อกกับการพยากรณ์ควบคู่กับการใช้ทักษานะครับ คือบริวารอายุเดชศรีนะครับ โดยใช้แผ่นทำศีลแผ่นนี้นะครับ จะใช้วงข้างในนะครับ ซึ่งเป็นของทักษานะครับ แล้วก็ไพ่ป๊อกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะใช้ไพ่ป๊อกคัดเลือกโจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ 2 3 4 5 6 ออกไปแล้วนะครับ จากสำรับนะครับ จะใช้เพียง 32 ใบนะครับ เรามาดูความหมายของไพ่กันก่อนนะครับ ที่เราจะใช้ความหมายจากอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับสิ่งแรกนะครับที่เราจะนำมาพิจารณานะครับ ก็คือสีของไพ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสี่ยงทายได้ไพ่ข้าวหลามตัดที่จะเป็นแบบนี้นะครับข้าวหลามตัดก็จะมีความหมายว่ามีความดีปานกลาง ความสำเร็จที่มีอุปสรรคขัดขวางนะครับ ความสมหวังต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ช่วงชิงนะครับ ไพ่โพแดงนะครับไพ่โพแดงจะหมายถึงว่าความดีนะครับ ความดีเลิศ ความสมบูรณ์สุขนะครับ ประสบผลสำเร็จอันดีเลิศนะครับ ความโชคดีนะครับ ถ้าถามเรื่องคุยเรื่องโชคก็จะมีโชคนะครับ ต่อไปถ้าได้ไพ่โพดำนะครับ ก็จะสื่อถึงความทุกข์ความอึดอัดนะครับ ความเนิ่นนานนะครับ ความล่าช้าความอดทนนะครับไพ่ดอกจิกนะครับ ก็จะสื่อถึงว่าการใช้ความพลิกแพลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับ การใช้ไหวพริบปฏิภาณนะครับ กลอุบายนะครับเล่ห์เหลี่ยมนะครับ ในการล่อหลอกเพื่อที่จะให้ประสบผลสำเร็จนะครับ นอกจากสีของไพ่แล้วนะครับ เราก็จะใช้แต้มของไพ่นะครับ ก็คือ A นะครับ 7 8 9 10 แจ็คแหม่มคิงนะครับ ถ้าได้อักษรตัว A นะครับแบบนี้นะครับ อักษรตัว A ก็จะสื่อถึงหัวใจจิตใจความรักบุตรบริวารนะครับ สิ่งที่รักนะครับ สุขภาพนะครับ ถ้าได้เลข7นะครับ เลข7ที่เป็นเลขแบบนี้นะครับ เลข7ก็จะสื่อถึงการเดินทางการติดต่อการสื่อสารนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ การโยกย้ายการกลับไปกลับมานะครับ การเข้าหาการประสานงานนะครับ เลข7นะครับ ต่อไปถ้าได้เลข8นะครับ เลข8แต้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะหมายถึงคำพูดนะครับ การเจรจา การสื่อสาร การทำสัญญา การประกัน การค้าขายนะครับ การร่วมมือ การร่วมหุ้น การลงทุนนะครับ ต่อไปถ้าได้หมายเลข9นะครับ จะสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการความคิดนะครับ ความหวังนะครับ ความต้องการสติปัญญา ก็จะได้เป็นเลข9นะครับ ถ้าเลข10จะหมายถึงเรื่องเงินนะครับลาภผลการลงทุนนะครับ ทุนทรัพย์ กิจการนะครับ ธุรกิจนะครับ การงานนะครับ ก็จะดูที่เลข10นะครับ ถ้าเป็นตัวอักษรแจ็คแหม่มคิงนะครับ ก็จะสื่อถึงบุคคลนะครับ ตามรูปร่างของไพ่นะครับ แจ็คข้าวหลามตัดก็จะเป็นคนหนุ่มผิวขาวนะครับ อาจจะหมายถึงญาติมิตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ แหม่มจะหมายถึง เพศหญิงนะครับ ทุกวัยนะครับ คิงก็หมายถึงผู้ชายสูงอายุนะครับ ตามสีของไพ่นะครับ ถ้าคิงโพดำก็คือผู้ชายผิวดำสูงอายุผิวดำนะครับ คิง ดอกจิกนะครับ ก็จะเป็นผู้ชายผิวสองสีแบบนี้นะคิงโพแดงนะครับ ก็จะสื่อถึงผู้ชายมีอายุนะครับ รูปร่างท้วมขาวนะครับ นี่คือ ความหมายของพระหน้าไพ่นะครับ ต่อไปทักษานะครับที่เราจะใช้นะครับ ก็คือบริวารอายุเดชสี ตัวนี้คือทักษานะครับ บริวารอายุ เดชสีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับ เรามาดูความหมายทีละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นหมายถึงอะไรนะครับ คือเราจะใช้วงในนี้นะ บริวารนะครับก็จะหมายถึงสังคมรอบตัวนะครับ บุญบาปคนสัตว์สิ่งของนะครับ อายุก็คือนิสัยสุขภาพ รสนิยมถิ่นที่อยู่การเดินทาง เดชคือนี่นะครับ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีอำนาจสามีนะครับ สีคือความคุณงามความดีความสุขการเงินการเจริญรุ่งเรืองความรักภรรยา บุตรนะครับ บุญติดตัวนะครับ แบบแผนนะครับ มูลละคือทรัพย์เก่านะครับ คนเก่าของเก่ามรดก งานที่เกิดนะครับ ที่อยู่ยานพาหนะ ช้ามั่นคงนะครับ อุตสาหะความเพียรอดทน เป้าหมายการกระทำนะครับ ไม่อยู่นิ่งกังวลนะครับ มนตรีพึ่งพาอาศัยอุปถัมภ์บุญเก่าลูกค้าผู้ใหญ่ กาลีนะครับ หรือว่ากาลิกินีคือวิบากกรรม อัปมงคล คดีความคุกตารางอุปสรรคหายนะโรคภัยนะครับ ความชั่วร้ายนะครับ เราจะทำการเลือกไพ่มาทั้งหมด 8 ใบนะครับ เพื่อที่จะมาวางในตำแหน่งบริวารอายุเดชสี มูลละอุตสาหะมนตรีกาลีตรงนี้นะครับ เมื่อวางครบแล้วเราก็ดูว่าไพ่เป็นไพ่ดีหรือไพ่เสีย ถ้าไพ่ดีตกตำแหน่งไหนก็ตรงนั้นก็จะดีนะครับ ถ้าไพ่เสียตกตำแหน่งใด ตรงนั้นก็จะเสียนะครับ จะทำการสาธิตนะครับ โดยจะดูดวงชะตาในรอบ1สัปดาห์นี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขั้นแรกจะต้องเลือกไพ่ป๊อกนะครับ สับ9ครั้งก่อนนะครับ 3 รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 นี่นะครับ หรือว่าจะสับตามอายุก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ต่อไปนะครับ ทำการเลือกไพ่มาทั้งหมด 8 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 หลังจากเราได้ไพ่8ใบแล้วเราก็เริ่มมาวางนะครับ เริ่มจากตำแหน่งบริวารนะครับ อันวงข้างนอกนี่ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะเราจะใช้แค่วงข้างในนี้นะครับ บริวาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังอาจจะระมัดระวังในรอบสัปดาห์นี้นะครับชายหนุ่มใช่ไหมครับ ชายหนุ่มผิว เป็นยังไงครับชายหนุ่มผิวขาวท้วมนะครับอาจจะเป็นญาติหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นชายหนุ่มผิวท้วมขาวท้วมนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ชื่อเสียงของเราด้วยนะครับและอาจจะเกิดจากอะไร8นี่คือคำพูดนะครับคำพูดของเราจะทำให้เราเสื่อมเสียเกียรติได้นะครับหรือว่าสูญเสียอำนาจนะครับต้องระมัดระวังคำพูดให้ดีนะครับสีนะครับสีเป็นความจริงแล้วก็คือถ้าเราเข้าหาผู้หญิง ผิวดำนะครับ ผู้หญิงผิวดำไม่จำกัดอายุนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็จะนำอะไรมาให้เรานะครับความเจริญรุ่งเรืองนะครับนำ ความสุขมาสู่เราได้นะครับ มูลละถ้าแต่ว่าถามว่าเรามีความสุขไหมก็มีความสุขอยู่แต่ว่ามันขึ้นไพ่โพธิ์ดำนะครับก็อาจจะรู้สึกอึดอัดยุ่งเหยิงอยู่บ้างนะครับ มูลละเลข10นี่คือการเงินใช่ไหมแสดงว่าเราจะต้องหาคนเก่าๆนะครับของเก่านะครับมีโอกาสได้เงินจากการขายของเก่านะครับหรือว่านำสิ่งเก่าๆมาขาย ก็จะได้นะครับอุตสาหะความขยันนะครับความเพียรของเราเป็นยังไง ช่วงนี้นะครับ ก็มีความคิดความเพียรในการหาเงินใช่ไหมเพราะมันเป็น10นะครับหมายถึงเงินนะครับแต่ว่าก็จะต้องใช้นะครับกลอุบายนะครับมีเทคนิคเข้าช่วยหลายๆอย่างที่จะได้เงินมานะครับมนตรี หมายถึงว่าผู้ใหญ่ที่เราพึ่งพาอาศัยเป็นรูปโพแดงขึ้นมาก็สามารถพึ่งพาอาศัยได้นะครับจะมีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เรานับถือ ก็จะดีนะครับส่งผลดีกับเรานะครับ เพราะว่าได้ไพ่หมายเลข7หมายถึงการติดต่อนะครับแล้วก็ เป็นรูปโพแดงขึ้นมาถ้าติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จสมหวังนะครับผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดีนะครับไม่ว่าจะขอความช่วยเหลืออะไรจากผู้ใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่าจะต้องอย่าลืมจะต้องมีการติดต่อกันตลอดนะครับถึงจะดีนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับการดูดวงด้วยไพ่ป๊อกแบบ ทักษานะครับโดยเราจะมาประยุกต์กับเทมเพลตสำเร็จรูปคือแผ่นทำศิลป์นี้นะครับโดยใช้ หลักทักษาในการดูนะครับก็จะมีคร่าวๆอยู่แค่นี้นะครับสามารถที่จะไปลองฝึกฝนดูได้นะครับผมว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ยากนักนะครับ แล้วก็มีถ้าจะยิ่งมีแผ่นนี้ก็ยิ่งสะดวก ครับสำหรับคลิปนี้ใครสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ